พึงทราบวินิจฉัยในคำว่า อัตโขภควา อจิระปกันเต เป็นต้น ดังต่อไปนี้ บทว่า สันนิปาเตตวา ความว่า พระอานนท์เรียกประชุมว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย จงส่งท่านผู้มีฤทธิ์ไปที่วิหารไกลๆ จงไปประชุมกันเองที่วิหารใกล้ๆ พระผู้มีพระภาคเจ้า มีพระประสงค์จะประชุมพวกท่าน บทว่า อปริหานิเย ความว่า ไม่กระทำเหตุแห่งความเจริญให้เสื่อม บทว่า ธัมเม เทเสสามิ ความว่า เราจะกล่าวให้แจ่มชัด ประหนึ่ง ยกพระจันทร์พันดวง พระอาทิตย์พันดวงขึ้น ประหนึ่งตามประทีปน้ำมันพันดวงที่สี่มุมเรือน บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า อภินหสันนิปาตานี้ ก็เช่นเดียวกับที่กล่าวไว้แล้วในการประชุมของเจ้าวัชชีนั่นเอง อันหนึ่ง เพราะเหตุที่ไม่ประชุมกันเนืองๆ ภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ ไม่ได้ยินข่าวที่มาในทิศต่างๆ แต่นั้น สีมาของวัดโน้นก็วุ่นวาย อุโบสถและปวารณาก็งด ภิกษุทั้งหลายในที่โน้น กระทำอเนสนกรรม มีเวชกรรมและทูตกรรมเป็นต้น เป็นผู้มากด้วยวิญญัติ ไม่รู้จักกิจเป็นต้นว่าเลี้ยงชีวิต ด้วยอเนสนกรรม มีการให้ดอกไม้เขาเป็นต้น แม้ภิกษุชั่วทั้งหลาย รู้ว่าสงฆ์เผลอ รวมกันเป็นกลุ่มก้อน ย่อมทำศาสนาให้เสื่อมถอย แต่เพราะประชุมกันเนืองๆ ภิกษุทั้งหลายย่อมได้ยินเรื่องนั้นๆ แต่นั้นก็ส่งภิกษุสงฆ์ไปกระทำสีมาให้ตรง ทำอุโบสถและปวารณาเป็นต้นให้เป็นไป ส่งภิกษุผู้นับเนื่องในอริยวงศ์ไปในที่ที่เหล่าภิกษุมิจฉาชีพหนาแน่น ให้กล่าวอริยวงศ์ในเหล่าพระวินัยธร กระทำนิคหะภิกษุชั่วทั้งหลาย แม้ภิกษุชั่วทั้งหลาย รู้ว่าสงฆ์ไม่เผลอ พวกเราไม่อาจรวมกันเป็นหมู่เป็นกลุ่มกันได้ ก็แตกหนีไป พึงทราบความเสื่อมและความเจริญในข้อนี้ด้วยประการฉะนี้ พึงทราบวินิจฉัยในคำว่า สมคา เป็นต้นดังต่อไปนี้ เมื่อเขาตีกลองหรือเคาะระฆังประกาศว่า สงฆ์จงประชุมกัน เพราะประสงค์จะแจ้ง วัตตกติกา เพราะประสงค์จะให้โอวาท เพื่อปฏิบัติพระเจดีย์ ปฏิบัติลานโพ หรือเพื่อมุงโรงอุโบสถ กระทำการหลีกเลี่ยงว่า ผมมีกิจด้วยจีวร ผมสุมบาตร ผมมีการก่อสร้าง ชื่อว่าไม่พร้อมเพรียงกันกระทำ ส่วนภิกษุทั้งหลาย เว้นกิจการนั้นทั้งหมด ประชุมกันโดยการเป่าร้องครั้งเดียวเท่านั้น ด้วยความสนใจว่า ผมก่อน ผมก่อน ชื่อว่าพร้อมเพรียงกันประชุม อันหนึ่ง ประชุมกันแล้ว คิดปรึกษากัน กระทำกิจที่ควรทำ ไม่เลิกพร้อมกัน ไม่ชื่อว่าพร้อมเพรียงกันเลิก ก็บรรดาภิกษุทั้งหลาย ผู้เลิกกันแล้วอย่างนี้ พวกภิกษุที่ไปก่อนคิดอย่างนี้ว่า พวกเราฟังแต่เรื่องนอกเรื่อง บัดนี้จะพูดกันแต่ข้อที่ยุติ แต่เมื่อเลิกโดยพร้อมเพรียงกัน ก็ชื่อว่าพร้อมเพรียงกันเลิก อันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายสดับว่า สีมาของวิหารในที่ชื่อโน้นวุ่นวาย อุโบสถและปวารณาก็งด ภิกษุชั่ว ผู้กระทำอเนสนกรรม มีเวชกรรมเป็นต้น ในที่ชื่อโน้นมีหนาแน่น เมื่อภิกษุเหล่านั้น กล่าวว่า ใครจะไปทำการนิคหะภิกษุเหล่านั้น จึงพูดรับอาสาว่า ผมก่อน ผมก่อน แล้วก็ไป ชื่อว่าพร้อมเพรียงกันเลิก ก็ภิกษุทั้งหลาย พบภิกษุอาคันตุกะ ไม่พูดอะไรว่า จงไปบริเวณนี้ จงไปบริเวณนั้นทั้งหมด แม้กระทำวัดอยู่ก็ดี พบภิกษุ ผู้มีบาตรจีวรเก่า แสวงหาบาตรจีวร ด้วยภิกษุจารวัตร เพื่อภิกษุนั้นก็ดี แสวงหาคิลนะเภสัช เพื่อภิกษุไข้ก็ดี ไม่พูดกับภิกษุไข้ ผู้ไม่มีที่พึ่งว่า จงไปบริเวณโน้นสิ จงไปบริเวณโน้นสิก็ดี ปฏิบัติในบริเวณของตนของตนอยู่ก็ดี มีคัมภีร์เหลืออยู่คัมภีร์หนึ่ง ก็สงเคราะห์ภิกษุผู้มีปัญญา ให้ภิกษุนั้นยกคัมภีร์นั้นขึ้นก็ดี ชื่อว่าพร้อมเพรียงกันกระทำกิจของสงฆ์ที่พึงกระทำ พึงทราบวินิจฉัยในคำว่า อปัญญัตตังดังนี้เป็นต้นดังต่อไปนี้ ภิกษุทั้งหลาย แต่งวัตตกติกา หรือสิกขาบทที่ไม่ชอบธรรมขึ้นใหม่ ชื่อว่าบัญญัติข้อที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ เหมือนพวกภิกษุเมืองสาวัตถี ในเรื่องหล่อสันทัดเก่า พวกภิกษุที่แสดงคำสั่งสอนนอกธรรม นอกวินัย ชื่อว่าถอดถอนข้อที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติแล้ว เหมือนพวกภิกษุวัชชีบุตร ชาวเมืองเวสาลี เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ปรินิพพานได้หนึ่งร้อยปี ส่วนพวกภิกษุจงใจล่วงละเมิด อาบัติเล็กๆน้อยๆ ชื่อว่าไม่สมาทานประพฤติ ในสิกขาบททั้งหลาย ตามที่ทรงบัญญัติไว้ เหมือนอย่างภิกษุอัสสชิ ปุณณพสุกะ ส่วนภิกษุทั้งหลาย ไม่แต่งวัตตกติกา หรือสิกขาบทขึ้นใหม่ แสดงคำสั่งสอนจากธรรมวินัย ไม่ถอดถอนสิกขาบทเล็กๆน้อยๆ ชื่อว่าไม่บัญญัติข้อที่ไม่ทรงบัญญัติ ไม่ถอดถอนข้อที่ทรงบัญญัติไว้แล้ว สมาทาน ประพฤติในสิกขาบทตามที่ทรงบัญญัติไว้ เหมือนท่านพระอุปเสนะ ท่านพระยสกากันทกบุตร และท่านพระมหากัสสปะ ผู้ตั้งแบบแผนนี้ว่า ท่านผู้มีอายุ ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า สิกขาบททั้งหลายของพวกเรา เป็นส่วนของคฤหัสถ์มีอยู่ แม้คฤหัสถ์ทั้งหลายก็รู้ว่า สิ่งนี้ควรแก่สมณะศากยบุตรของพวกท่าน สิ่งนี้ไม่ควรแก่พวกท่าน ก็ถ้าพวกเราจักถอนสิกขาบทเล็กๆน้อยๆกันไซ ก็จักมีผู้ว่ากล่าวเอาได้ว่า สิกขาบทที่พระสมณะโคดมบัญญัติแก่สาวกทั้งหลาย อยู่ได้ชั่วควันไฟ สาวกเหล่านี้ ศึกษาในสิกขาบททั้งหลาย ตราบเท่าที่ศาสดาของสาวกเหล่านี้ยังดำรงอยู่ เพราะศาสดาของสาวกเหล่านี้ ปรินิพพานเสียแล้ว บัดนี้ สาวกเหล่านี้ ก็ไม่ยอมศึกษาในสิกขาบททั้งหลาย ดังนี้ ผิว่า ความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้ว สงฆ์ไม่พึงบัญญัติข้อที่ไม่ได้ทรงบัญญัติไว้ ไม่พึงถอดถอนข้อที่ทรงบัญญัติไว้แล้ว พึงสมาทานประพฤติในสิกขาบททั้งหลาย ตามที่ทรงบัญญัติไว้ บทว่า วุฒิเยวะ ได้แก่ ความเจริญด้วยคุณ มีศีลเป็นต้น ไม่เสื่อมเลย บทว่าเถรา ได้แก่ผู้ถึงความเป็นผู้มั่นคง คือประกอบด้วยคุณอันกระทำความมั่นคง ชื่อว่ารัตตัญญู เพราะรู้ราตรีมาก ชื่อว่า จิระปัพพชิตา เพราะบวชมานาน ชื่อว่า สังฆปิตโร เพราะตั้งอยู่ในฐานะเป็นบิดาของสงฆ์ ชื่อว่า สังฆปรินายกา เพราะปริหารสงฆ์เหตุตั้งอยู่ในฐานะเป็นบิดา เป็นหัวหน้าปฏิบัติในบทคือสิกขาสาม ภิกษุเหล่าใด ไม่กระทำสักการะเป็นต้นแก่พระเถระเหล่านั้น ไม่ไปปรนนิบัติวันละสองสามครั้งเพื่อรับโอวาท พระเถระแม้เหล่านั้น ย่อมไม่ให้โอวาท ไม่กล่าวเรื่องประเพณี ไม่ให้ศึกษาธรรมบรรยาย อันเป็นสาระแก่ภิกษุเหล่านั้น ภิกษุเหล่านั้น ถูกพระเถระเหล่านั้นสลัดเสียแล้ว ย่อมเสื่อมจากคุณทั้งหลาย มีอาทิอย่างนี้คือ จากธรรมขันธ์ มีศีลขันธ์เป็นต้น และจากอริยทรัพย์เจ็ด ส่วนภิกษุเหล่าใด กระทำสักการะเป็นต้น ไปปรนนิบัติพระเถระเหล่านั้น พระเถระแม้เหล่านั้น ย่อมให้โอวาทแก่ภิกษุเหล่านั้นว่า เธอพึงก้าวไปอย่างนี้ พึงถอยกลับอย่างนี้ พึงแลอย่างนี้ พึงเหลียวอย่างนี้ พึงคู้เข้าอย่างนี้ พึงเหยียดออกอย่างนี้ พึงทรงบาตรและจีวรอย่างนี้ ย่อมสอนเรื่องประเพณี ย่อมให้ศึกษาธรรมบรรยายที่เป็นสาระ พร่ำสอนด้วยธุดงค์สิบสาม กถาวัตถุสิบ ภิกษุเหล่านั้น อยู่ในโอวาทของพระเถระเหล่านั้น เจริญด้วยคุณ มีศีลเป็นต้น ย่อมบรรลุสามัญญผลโดยลำดับ พึงทราบความเสื่อมและความเจริญในข้อนี้ด้วยประการฉะนี้ การให้การเกิดอีกชื่อว่าภพใหม่ ภพใหม่นั้นเป็นปกติของตัณหานั้น เหตุนั้น ตัณหานั้นจึงชื่อว่า โปโนภวิกา อธิบายว่าให้เกิดอีก แห่งตัณหาผู้ให้ภพใหม่นั้น พึงทราบวินิจฉัยในคำว่า นะวสัง คัจฉิสสันติ ดังต่อไปนี้ ภิกษุเหล่าใด รับบิณฑบาตของอุปถากแล้ว จากบ้านหนึ่งไปบ้านหนึ่ง เพราะเหตุแห่งปัจจัยสี่ ภิกษุเหล่านั้นชื่อว่า อยู่ในอำนาจของตัณหานั้น ฝ่ายภิกษุผู้ไม่ปฏิบัติอย่างนั้น ชื่อว่า ไม่อยู่ในอำนาจแห่งตัณหา ความเสื่อมและความเจริญในข้อนั้น ปรากฏชัดแล้ว บทว่า อารันเกสุ ได้แก่ป่าชั่วห้าร้อยธนูเป็นที่สุด บทว่า สาเปกขา ได้แก่มีตัณหา มีอาลัย ภิกษุแม้ยังไม่บรรลุฌานในเสนาสนะใกล้บ้าน พอออกจากฌานนั้น ได้ยินเสียงหญิง ชาย และเด็กหญิงเป็นต้น เป็นเหตุเสื่อมคุณวิเศษที่ภิกษุนั้นบรรลุแล้ว แต่เธอนอนในป่า พอตื่นขึ้น ก็ได้ยินแต่เสียงราชสีห์ เสือ และนกยูงเป็นต้น อย่างที่เธอได้ปิติในป่า และพิจารณาปิตินั้นนั่นแล ตั้งอยู่ในผลอันเลิศ ดังนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงสรรเสริญภิกษุผู้หลับอยู่ในป่าเท่านั้น ยิ่งกว่าภิกษุผู้ไม่บรรลุฌานอยู่ในเสนาสนะใกล้บ้าน เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอาศัยอำนาจประโยชน์นั้นนั่นแล จึงตรัสว่า จักเป็นผู้อาลัยในเสนาสนะป่า บทว่า ปัจจตังเยวะ สตึ อุปัฏฐเสนติ ได้แก่ จักไปตั้งสติไว้ภายในของตน บทว่า เปสลา แปลว่าผู้น่ารัก เหล่าภิกษุเจ้าถิ่นไม่ปรารถนาให้เพื่อนพรหมจารีมาในที่นี้ เป็นผู้ไม่ศรัทธา ไม่เลื่อมใส ย่อมไม่ทำสามีจิกรรม มีไปต้อนรับ รับบาตร จีวร ปูอาสนะ พัดด้วยพัดใบตาลเป็นต้น แก่เหล่าภิกษุผู้มาถึงแล้ว ครั้งนั้น เสียงติเตียนภิกษุเหล่านั้น ก็กระพือไปว่า เหล่าภิกษุวัดโน้น ไม่มีศรัทธา ไม่เลื่อมใส ไม่ทำวัดปฏิบัติ แก่เหล่าภิกษุผู้เข้าไปวัด บรรพชิตทั้งหลาย ฟังเรื่องนั้นแล้วก็ผ่านประตูวัด ไม่ยอมเข้าวัด เหล่าภิกษุที่ยังไม่มา ย่อมไม่มา ด้วยประการฉะนี้ ส่วนสำหรับเหล่าภิกษุที่มาแล้ว เมื่อไม่มีวัดอยู่ผาสุก เหล่าที่ภิกษุไม่รู้มาแล้ว ก็คิดก่อนว่าจะอยู่ แต่ก็ต้องออกไปเสีย ด้วยเห็นว่าพวกเรามากันแล้ว แต่ด้วยความไม่นำพานี้ของภิกษุเจ้าถิ่นเหล่านี้ ใครจักอยู่ได้ เมื่อเป็นดังนั้น วัดนั้นภิกษุอื่นๆก็มาอยู่ไม่ได้ แต่นั้นเหล่าภิกษุเจ้าถิ่น เมื่อไม่ได้พบเหล่าภิกษุผู้มีศีล ก็พลอยไม่ได้ภิกษุผู้ช่วยบรรเทาความสงสัย หรือผู้ให้ศึกษาธรรมบรรยาย หรือฟังธรรมอันไพเราะ ภิกษุเจ้าถิ่นเหล่านั้น ก็เป็นอันไม่ได้รับธรรมที่ยังไม่ได้รับ ไม่ได้กระทำการสาธยายธรรมที่รับไว้แล้ว ดังนั้น ภิกษุเจ้าถิ่นเหล่านั้น จึงมีแต่ความเสื่อมถ่ายเดียว ไม่มีความเจริญเลย ส่วนภิกษุเหล่าใด ปรารถนาจะให้เพื่อนสพรหมจารีมา ภิกษุเหล่านั้น มีศรัทธา มีความเลื่อมใส กระทำการต้อนรับเป็นต้น แก่เพื่อนสพรหมจารีที่มากันแล้ว จัดเสนาสนะให้ พาเข้าไปภิกษาจารย์ บรรเทาความสงสัย ได้ฟังธรรมอันไพเราะ เมื่อเป็นเช่นนั้น กิตติศัพท์ของภิกษุเหล่านั้น ก็ฟุ้งขจรไปว่า เหล่าภิกษุในวัดโน้น มีศรัทธา เลื่อมใส ถึงพร้อมด้วยวัด สงเคราะห์อย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายได้ฟังเรื่องนั้นแล้ว แม้ไกลก็พากันไป เหล่าภิกษุเจ้าถิ่น กระทำวัดแก่ภิกษุอาคันตุกะเหล่านั้น มาใกล้ๆ แล้วไหว้อาคันตุกะผู้แก่กว่า แล้วนั่ง ถืออาสนะนั่งใกล้ๆอาคันตุกะผู้อ่อนกว่า แล้วถามว่า พวกท่านจักอยู่ในวัดนี้หรือจักไป เมื่ออาคันตุกะตอบว่าจักไป ก็กล่าวว่า เสนาสนะสบาย ภิกษาก็หาได้ง่าย ไม่ยอมให้ไป ถ้าอาคันตุกะเป็นวินัยธร ก็สาธยายวินัยในสำนักของพระวินัยธร ถ้าอาคันตุกะทรงพระสูตรเป็นต้น ก็สาธยายธรรมนั้นๆ ในสำนักของพระธรรมธรนั้น อยู่ในโอวาทของพระอาคันตุกะผู้เป็นเถระ ย่อมบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา เหล่าพระอาคันตุกะ คิดจะอยู่สักวันสองวัน จึงกล่าวว่า พวกเรามากันแล้ว ก็จะอยู่สักสิบยี่สิบวัน เพราะภิกษุเหล่านี้ มีการอยู่ร่วมอย่างสบาย พึงทราบความเจริญและความเสื่อมด้วยประการฉะนี้